What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ก็วันนี้เนี่ยพี่มาร์ทได้ของใหม่เข้ามาที่ร้านนะ คือ Ducky One นะ Ducky One เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดรุ่นประหยัดนะ จาก Ducky นะ แต่ว่าในความประหยัดของมันเนี่ยก็ ไม่ได้แย่นะ ก็คือว่ามันจะมีไฟด้วย แล้วก็มีสวิตช์ให้เลือกเยอะมากเลย นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ก็มาดูกล่องกันก่อนนะ ก็จะเป็นรูป Ducky นะทำใหม่นะ แล้วก็เป็น สีแดงเขียวๆเนี่ยนะ แล้วก็ อย่างที่บอก Ducky ใช้ MX Cherry Switch นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องคุณภาพนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีบอกขนาดนะ ก็จะเป็น Dimension 440 ความยาวนะครับ ความหนาตัวกว้าง ความกว้างนะ140 นะ แล้วก็ความสูงเนี่ย 41 มิลลิเมตรนะ หน่วยมิลลิเมตร ก็เป็น USB นะครับ หนัก 1.3 กิโล Made in ไต้หวันนะครับ มันเขาบอกว่าไม่กันน้ำนะ ไม่กันน้ำ ไม่กันเครื่องดื่มนะ ระวังด้วยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ ส่วนใหญ่ก็ไม่กันกันเลยนะ โอเค ใช้ก็ระวังแล้วกัน ส่วนรุ่นนี้เนี่ยที่พี่มาร์ทจะแกะกล่องให้ดูเนี่ย เป็น combo ของการสีฟ้านะครับ ปุ่มฟ้า ไฟฟ้า แล้วก็เคสเป็นสีฟ้า เฮ้ เคสเป็นสีฟ้าคืออะไรยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค แกะกันเลย ปุ๊บ มาเปิดพร้อมๆกัน นี่พี่มาร์ทก็ยังไม่ได้แกะดูเลยนะ มาถึงปั๊บก็อัดเลย โอ้ ไม่รู้เห็นกันไหม เอาอย่างแรกก่อน ในนี้จะมีปุ่มฟังก์ชันแถมให้นะครับ แล้วก็ key puller เป็นสีฟ้าใสๆเลย น่ารักมากเลย นะครับ โอเค ต่อมาก็สไตล์ Ducky นะครับ ก็จะมีตัว ฝาครอบนะ เอาไว้กันฝุ่นนะครับ เวลาอย่าทิ้งนะ ซื้อมาอย่าทิ้งนะครับ ก็เก็บไว้กันฝุ่นนะครับ โอเค มาต่อ โอ้โห มันสวยมากเลยอะ มาถึงส่วนที่เป็นคีย์บอร์ดแล้วนะ สวยอะ <laughs> โอเค นี่นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะถ่ายเห็นชัดมากน้อยแค่ไหน แต่ว่า เป็นสีฟ้าใสๆเลยนะครับ พลาสติกเป็นสีฟ้าใสๆเลย เห็นป่ะ ก็ เห็นแผงวงจรทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้เขียนว่ารหัสนะครับจะเป็น DKON 1508S นะครับ ก็ Ducky One นะครับ ตัวนี้ก็จะ มี jumper ให้นะครับ jumper ให้มีครบเลย ถ้าเป็น บางยี่ห้อนะเขาจะไม่มี jumper ให้นะ jumper นี้ไว้ทำอะไรพี่มาร์ทบอกนิดนึง ก็คือเอาไว้แบบสลับเรื่องพวก layout นะครับ สลับตัว Windows Key ตัว Control Alternate อะไรเงี้ย จะมีอยู่เนี่ย ไปดูคู่มือได้นะ เดี๋ยววันหลังสอนแล้วกัน แต่ว่าวันนี้จะไม่พูดถึงก่อน นะครับ ส่วนตัวช่องก็จะเป็นMicro USB นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็จะมี ร่องให้แบบว่าการดึงสายนะ ออกทางด้านไหนก็ได้ นะครับ แล้วก็ ปุ่มก็จะเป็นมาตรฐานนะ เดี๋ยวพี่มาร์ทดึงให้ดู ดึงยากไหม โอเค ปุ่มก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ครับผม ตรงนี้เนี่ยเป็น ABS นะ ครับ แล้วก็เป็นเหมือนพ่นสีนะครับ แต่ว่า ก็ดูไม่ได้กิ๊กก๊อกนะ ก็เป็นตามมาตรฐานของ Ducky นะครับ โอเค คราวนี้ตัว Space Bar ก็จะมี Ducky ก็เป็นรูปเป็นเส้นปีกนะครับ โอเค นอกจากนั้นมีอะไรให้อีก ขอพี่มาร์ทดูนิดนึงนะ User Manual เฮ้ย รอบนี้ทำ manual แบบดูมาตรฐานเว้ย ขนาดชายสี manual ยังไม่ดูดีขนาดนี้เลยนะ อันนี้ manual ดูดีมากเลย นะครับ โอเค ต่อมาเป็น ประกันนะครับ ประกันตรงเนี้ยไม่ต้องสนใจนะ ถ้าเกิดว่า ขายในไทยเนี่ย ดูที่เก็บกล่องก็พอ มันจะมีวอยของ IT Work นะครับ ผู้นำเข้าของ Ducky นะครับ ถ้าไม่มีวอยเนี่ยอาจจะเป็นไปเจอของหิ้วนะ ต้องระวังนะ ของหิ้วก็ เรื่องประกันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็มี สาย USB ให้ นะครับ สาย USB ก็จะมีเขียนว่า Ducky นะครับ โอเค ก็ตามนั้น คราวนี้ มาลองเสียบไฟดูดีกว่า พี่มาร์ทอยากดูมากเลยว่าไฟเป็นไง ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ฟุบ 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 โอ้ port มันทำใหม่นะไอตัว connector ตรงนี้นะทำสวยมากเลย ชุบทองนะ แล้วหัวเนี่ย ตรงนี้เป็นรูป USB ตรงนี้เขียนว่า Ducky นะ เฮ้ยทำสวยมากทำสวยมากทำสวยกว่าเดิมเยอะเลย ครับ เฮ้ยสวยอ่ะ สวยจริงๆ ไม่เป็นไรเสียบก่อน ฟุบ แล้วก็ มาดูกันนะครับ สวยอ่ะ ฟุบ ฟุบ เสียบแล้ว นั่นหรือยัง โอเค เสียบแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น คราวนี้ จะเห็นว่ามีไฟ Num Lock เด้งขึ้นมานะครับ ไฟ Num Lock เด้งขึ้นมา แล้วจะเปิดไฟยังไงอะ ขอดูคู่มือแป๊บหนึ่ง <laughs> สมาร์ทก็แอบไปดูคู่มือมาแล้ว <laughs> วิธีการกดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับชายสี่เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ฟังก์ชัน F10 เมื่อจะเป็นการเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะ ก็ตัว Ducky One เนี่ยก็จะเป็นไฟสีเดียวนะครับ กดอีกทีหนึ่ง ฟึบ อันนี้คืออะไร อันนี้จะเห็นว่าสีมันจะเป็นเขาเรียก cycling นะ ก็คือแบบว่า เบาไม่ใช่เบา แล้วก็สว่าง อันนี้จะเรียก blessing โทษทีพี่มาร์ทจำผิด โอเค แล้วก็กดอีกทีหนึ่งฟึบ กดรอบเนี่ยมันก็จะเป็น red dot mode นะครับ ฮะ แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง ฟังก์ชัน F10 ฟึบ ตรงนี้คือจะเรียกว่า reactive นะครับ เห็นไหม จะเป็น reactive คือกดแล้วมันก็จะแบบฟืดมาอย่างนี้ นะครับ กดอีกทีหนึ่ง ฟึบ อันนี้ก็จะเป็น wave นะ เดี๋ยวมันไวไปนะ ขอพี่มาร์ทปรับ เห็นไหม ช้าๆหน่อย จะได้เห็นชัดขึ้น ฟึบ เห็นไหมมันจะกระจายออกนอก มือเรานะครับ แล้วก็ อีกทีหนึ่งก็ไปเป็นปิดไฟ นะครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นสว่างกลับมาที่เดิม เห็นไหม ก็จะ จริงๆเห็นว่าสำหรับคีย์บอร์ดที่ ตัวนี้ 3,690 นะครับ ต้องบอกว่า มีไฟแล้วไฟแบบลูกเล่นอย่างเงี้ย พี่มาร์ทว่า โอ้โหแม่งแบบโคตรคุ้มเลยนะ แล้วก็ body มันจะเป็น body ใสเลยนะ จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย อย่างที่บอก เป็นไงล่ะ โชว์แบบว่าแผงวงจรเรียบร้อยเลย จริงๆตัวเนี้ยมันสามารถ macro ด้วยนะ แต่ว่า macro อ่ะ ยังไม่ได้อ่านคู่มือ <laughs> เดี๋ยวว่างแล้วเดี๋ยวค่อยมาสอนทีนึงนะครับ ตัวเนี้ย macro ได้ด้วย โคตรเจ๋งเลยนะครับ แต่ว่าโอเค วันนี้แกะกล่องแล้วก็มาให้ดูสั้นๆก่อนแล้วกัน เอาเท่านี้นะ ครับผม ขอบคุณมากครับ